เรื่องต่อไปนะครับผมขนมถ้วยหน้าตาน่าทานที่ทำสดๆใหม่ๆนี้นะครับคนทำเนี่ยไม่ใช่สาวสวยสายหวานนะครับแต่เป็นชายหนุ่มมาดเข้มไว้หนวดเรียนจบช่างไฟเป็นคนทำครับ น้องเตอร์หนุ่มมาดเข้มวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เห็นนี้ครับเป็นเจ้าของร้านปั้นบอลขนมถ้วยกะทิสดขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทได้กำไรวันละประมาณ สองพัน บาทต่อวัน น้องเตอร์เรียนจบปวสช่างไฟในช่วงโควิดครับจึงไม่มีงานทำจึงหันมาขายขนมถ้วยกะทิสดโดยได้สูตรจากคุณแม่และคุณน้า น้องเตอร์เคยทำงานเป็นช่างไฟไหมครับ
เคยลองไปแบบไปติดกล้องวงจรปิดไปทำเกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทำพวกงานโรงงานยังรู้สึกว่ามันแบบยังไม่ใช่ตัวตนผมอะผมชอบแบบงานอิสระแล้วก็แบบมีเวลาส่วนตัวเยอะๆครับพี่
ขายขนมถ้วยแค่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์รู้สึกพอใจกับการเป็นพ่อค้าขายขนมถ้วยไหมครับ
ก็รู้สึกว่ามีเวลาพักผ่อนมากขึ้นเหมือนมันอิสระอะครับพี่เราจะทำอะไรก็ได้แบบมันอยู่ในกรอบของเราเอง
ขนมถ้วยของน้องเตอร์นะครับมีจุดเด่นที่ท็อปปิ้งที่คล้ายกับขนมครกนะครับอยากรู้ว่ามีหน้าอะไรบ้างครับ
มีดั้งเดิมฟักทองมันม่วงฝอยทองแล้วก็เนื้อมะพร้าวครับขายราคาก็หกถ้วยครับพี่หรือสามคู่เนี่ยยี่สิบห้าบาทครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงครับ
แรกๆคนก็ไม่กล้าซื้อกินครับเพราะว่าแบบมันแปลกอ่ะกลัวรสชาติแบบไม่อร่อยอย่างนี้นะครับพอเขาได้ลองซื้อไปทานนะครับเขากลับมาบอกว่าแบบมันอร่อยดีแบบไม่เหมือนใครครับ
จุดเด่นของขนมถ้วยของน้องเตอร์เนี่ยต่างจากของที่อื่นยังไงครับ
ที่ผมเคยทานที่อื่นนะครับตัวข้างล่างเขาแบบมันจะยังแบบไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ครับจะออกแบบเกือบเกือบแข็งแบบนิดๆอะแล้วเวลาทานแบบแบบมันจะหวานหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยอะแต่ของผมเนี่ยตัวข้างล่างจะนิ่มแล้วก็ตัวหน้ากะทิข้างบนครับจะออกแบบหวานเค็มแบบพอดีครับพี่
ต่อวันขายขนมถ้วยได้กี่ถ้วยครับและเป็นเงินเท่าไหร่
ต่อวันก็จะอยู่ประมาณห้าหกร้อยถ้วยอะครับตีถ้วยละสี่บาทผมจะตีต้นทุนไว้วันละห้าร้อยบาทนะครับที่ผมขายก็จะเหลือกำไรประมาณสักสองพันนะพี่น่าจะได้อยู่ต่อวันนะ
สำหรับคนที่อยากลองชิมขนมถ้วยปั้นปอนนะครับขนมถ้วยกะทิสดก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ขนมไทยต้องหวานมัน ถ้ารักกันต้องเรียกหวานใจ